안녕 안녕 นะครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวตัวละครทดลองประจำเดือนมิถุนายนนะครับผมซึ่งเราสามารถรับน้องได้เนาะจากการเล่นเกมนะครับผมให้ชนะครบ 3 ครั้งแล้วกล่องของน้องนะครับผมก็จะถูกส่งมาในกล่องข้อความอีเวนต์ตรงนี้นะครับผมพอเรากดรับแล้วเนาะเราก็จะได้ของมาประมาณ 3 สิ่งนะครับผมสิ่งแรกก็คือจี้ที่คิดว่าน่าจะเป็นจี้ประจำตัวของน้องนะครับผมเป็นจี้ทดลองเนาะแล้วก็การ์ดทดลองประจำเดือนนะครับผมก็คือตัวน้องเองนั่นแหละส่วนอย่างสุดท้ายนะครับผมเป็น buff ของน้องเนาะ เราก็ไปดูกันดีกว่าว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้มีความสามารถอะไรกันบ้างโดยความสามารถแรกนะครับผมก็คือเมื่อน้องทำการทอยลูกเต๋านะครับผมมีโอกาสจุดๆเปอร์เซ็นต์เนาะที่จะ create นะครับผมบล็อกพิเศษที่เป็นบล็อกน้ำนะครับผมบนพื้นที่ที่น้องทอยผ่านนะครับผมยกเว้นพื้นที่มุมกับพื้นที่พิเศษเนาะที่บล็อกน้ำจะไม่ผุดนะครับผมบล็อกน้ำนี้เนาะถ้าเกิดว่าเราไปตกที่บล็อกน้ำนี้นะครับผมก็จะสามารถอัปเกรดพื้นที่นั้นให้กลายเป็นแลนด์มาร์คได้ทันทีเนาะแต่ถ้าเกิดว่าบนบล็อกน้ำนะครับผมมีพื้นที่ของศัตรูอยู่เนาะเราก็จะทำการป้ายสีนะครับผมเป็นเวลา2 turn ด้วยกัน แต่ถ้าเกิดว่าศัตรูตกบล็อกน้ำของเรานะครับผมศัตรูก็จะโดน debuff ทำลายลูกเต๋าเนาะ1ลูกเป็นเวลา1 turn นะครับผมบล็อกน้ำนี้เนาะก็จะสามารถสร้างได้สูงสุดนะครับผม12บล็อกใน1 map ถ้าเกิดว่าเราตกหรือว่าศัตรูตกบล็อกน้ำนี้ก็จะหายไปนะครับไม่งงนะฟังอาจจะงงนะครับผมแต่พอไปเล่นจริงๆแล้วจะไม่งงเลยอีกหนึ่งความสามารถของความสามารถแรกนะครับผมก็คือเมื่อเราทำการเริ่ม turn ของเรานะครับผมเราจะได้รับ Marble เป็นจำนวนจุดๆของ สิ่งก่อสร้างของเราทั้งหมดนะครับผม ก็ตัวนี้ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องไม่มีตังสร้างแลนด์มาร์กนะครับผมมีตังสร้างแน่นอนเนาะส่วนอีกหนึ่งความสามารถของน้องนะครับผมก็คือเมื่อน้องทำการทอยลูกเต๋านะครับผมมีโอกาสจุดๆเปอร์เซ็นต์เนาะที่น้องจะทำการสร้างโล่นะครับผมสามารถสร้างได้สูงสุด2ขั้นและโล่ที่สร้างนะครับผมก็จะเป็นโล่บอลทองเนาะแล้วก็อีกหนึ่งความสามารถสุดท้ายของน้องนะครับผมเมื่อศัตรูก่อสร้างแลนด์มาร์คเกิน3ที่ขึ้นไปนะครับผมศัตรูก็จะโดนขังกรงนะครับผมเป็นจำนวนจุดๆเปอร์เซ็นต์โอเค ตัวละครเก่าแค่2ที่ก็โดนขังกรงแล้วใครนะ น้องฮารายองใช่ไหม อันนี้เพิ่มมาเป็น3ที่นะครับผมโดน nerf ทำไมก็ไม่รู้ จบไปแล้วนะครับผมความสามารถของน้องเนาะ2ความสามารถต่อไปนะครับผมเป็นความสามารถของอันนี้น่าจะเป็น G Evo พร้อมกับ ชุดของน้องเลยเนาะความสามารถของ G Evo นะครับผมก็คือเมื่อจบ turn นะครับผมมีโอกาสจุดๆเปอร์เซ็นต์นะครับผมที่เราจะทำการทอยลูกเต๋าต่อ เนาะอันนี้คือความสามารถของ จี้ Evo นะครับผมต่อไปเป็นความสามารถของ จี้ costume ที่เพิ่มขึ้นมานะครับผมก็คือเมื่อเรามาถึงเมืองของเรานะครับผมใน turn ของเราเนาะมีโอกาสจุดๆเปอร์เซ็นต์นะครับผมที่จะขังศัตรูทั้งหมดในแถวนะครับผมไว้ในกรงเนาะอีกทั้งนะครับผมก็ยังมีความสามารถในการยกเลิก skill landmark ผุดของศัตรูนะครับผมเป็นจำนวนจุดๆเปอร์เซ็นต์ ฟังรวมๆแล้วเป็นตัวละครที่ก่อสร้าง landmark ได้ค่อนข้างไวมากนะครับผมแต่อย่าลืมนะครับผมพื้นที่พิเศษช่วงนี้ก็ มีตัวละครหลายๆตัวนะครับผมที่สามารถทำลายได้เนาะไม่รู้เหมือนกันว่าจะโหดหรือไหมอ่ะจี้ที่ใช้นะครับผมอ๋อลืมไปมีจี้ทดลองด้วยจี้ทดลองของเรานะครับผมความสามารถก็คือเมื่อเราทำการทอยลูกเต๋านะครับผมมีโอกาสจุดๆเปอร์เซ็นต์เนาะที่จะเลือกทอยด้านหน้าหรือว่าทอยไปด้านหลังนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าเราได้เลือกเราก็จะได้ทอยไปยังพื้นที่ที่เราต้องการได้ก็คือเลือกไปยังพื้นที่ที่เราต้องการในจำนวนที่ทอยได้ ก็คือทอยหน้าหลังพร้อมกับเลือกวาร์ปไปนั่นแหละ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามทำการวาร์ปนะครับผมมีโอกาส จุดเปอร์เซ็นต์นะครับผมที่จะดักวาร์ปเนาะ เอ้ยไม่ใช่สิวาร์ป ดักวาร์ปดักวาร์ปไปคุกอ่ะไม่ใช่ดักวาร์ปมายังตัวของเรานะดักวาร์ปไปคุกนะครับผมก็คือจำกัดการวาร์ปนั่นแหละเนาะส่วน off ของเขานะครับผมก็คือเมื่อเราได้รับ landmark นะครับผมมีโอกาส 55% เนาะที่จะทอยลูกเต๋าต่ออีก1ครั้ง ก็ทอยลูกเต๋าต่อรัวๆเลยนะครับผมสำหรับตัวน้องคนนี้เนาะโอเคจี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าน้องจะโหดหรือไม่ Let's go ในตาแรกนะครับผมเราก็มาอยู่กับน้องบอทนะครับผมเป็นห้องทดลองเล่นเนาะในห้องนี้นะครับผมเราจะไม่เสียจำนวนการเล่นของจี้ทดลองหรือว่าตัวละครทดลองไปนะครับผมมาเจอกับน้องสเตรา
주 사위 던진 순서를 정합 니다. 두 번째 차례 네요.
น้องข่าวของเรานั่นเองนะครับผมเดี๋ยวลุงขออนุญาตนะครับผมทอย12เนาะเพื่อที่จะ ทำการ create นะครับผมพื้นที่บล็อกน้ำของลุงให้ได้เยอะที่สุด
My turn.
ยิ่งทอยเยอะยิ่งเลอะประสบการณ์ใช่หรือไม่ คำตอบคือไม่ใช่นะครับผม โอ้โห นี่ไงบล็อกพิเศษบล็อกมุมไม่ติดนะครับผมเราเลือกวาร์ปได้ด้วยเหรออ้าวเราไม่ต้องเดินผ่านก่อนเหรอถึงจะผุด
를 설 치할 지 역을 선택하세요.
อ้าวอย่างนี้
My turn.
เรา ก็เหมือนกับจำเป็นที่จะต้อง มีความสามารถในการวาร์ปใช่ไหมเพื่อที่จะ อ้าวเดี๋ยว ไอการวาร์ปของเราอ่ะ มันไม่วาร์ป 100% เหรอ แปลก โอเคนี่ไงเมื่อศัตรูทำการตบ บล็อกน้ำของเรานะครับผมก็จะโดน ทำลายลูกเต๋าเนาะไป1ลูก เดี๋ยวลองป้ายสีดีไหมถ้าเกิดว่าวาร์ปติดนะแต่เมื่อกี้เสีย self นิดหน่อยที่วาร์ปไม่ติดอยู่ๆวาร์ปก็ไม่ติด เพราะว่าไม่ใช่ความสามารถของ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่า จี้เราเหรอ เฮ้ยน้องเป็นตัวละครที่วิ่งง่ายมากเลยนะ อ๋อแต่ถ้ามีป้ายสีแสดงว่ากันป้ายสีก็น่าจะสามารถกันได้แหละ ใช่ไหม อ๋อ นี่คือการเดาทั้งหมดนะครับผม เพราะว่าลุงก็เพิ่งเล่นน้องครั้งแรก นี่คือครั้งแรกของลุงนะครับผมโอเควางตรงนี้ โอ้นี่ไง อะไรนะจี้อีโวของเรานะครับผมก็คือจบ turn แล้วทอยเต่าต่อ แล้วก็ไม่เหมือนจะไม่มีจำนวนจำกัดการวาร์ปด้วยนะ เมื่อทอยเต่าต่อตรงเนี้ย อู้ มีอะไรให้ว้าวเยอะแยะเลยนะครับผมแต่อย่าลืมนะครับผมน้องยังเป็นตัวละคร ทดลองอยู่เนาะ12นะครับผม12ก็ข้างหลังก็หายไปหมดเลยนะครับผม หายจ่อย เราจะเล่นแบบล็อกๆอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ อ่ะทอยเบอร์2โอเคและลุงก็ไม่รู้แล้วว่าตรงไหนคือพื้นที่เมืองตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับผมนี่คือพื้นที่การ์ดนะครับผม <laughs> ทำไงดีเนี่ยทำอะไรไม่ได้นะครับผม นอกจากทอยใหม่นะครับโอเคแล้วตรงนี้ใช่ไหมเมือง ตรงไหนคือเมืองเนี่ยตรงนี้เหรอ อ๋อสองช่องนี้คือเมืองใช่ไหม ได้เลย โอเคอันนี้คือความสามารถของ อ๋อถ้าเกิดว่าเราใช้ความสามารถในการ ทอยเต๋าต่อ ถึงแม้ว่าจี้จะติดก็จะไม่ได้วาร์ปใช่ไหม อ๋อเข้าใจละเข้าใจละ ลุงเข้าใจคนเดียวใช่ไหม โอเค อ่ะทอยไปข้างหน้าก่อนนะครับผม5ก็แอบเป็นตัวละครที่เล่นยากอยู่นะ ถ้าเกิดว่าไม่มีการโจมตี ในตัวเราเองอ่ะ อ๋อแล้วก็ถ้าเกิดว่าศัตรูมาตกบนบล็อกน้ำของเราอ่ะศัตรูจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมซื้อตรงซื้อต่ออะไรก็ไม่ได้เนาะ คือสายวิกดีๆนี่เองแหละตัวน้องคนเนี้ย ไป อ่ะทอย12ข้างหลังด้วย ซื้อตรงนี้ ฟิว โบะ เราต้องซื้อนะครับผมอันนี้เนาะแล้วก็ทอย ขี้3ไป แล้วเราก็จะวาร์ปนะครับผมมาตรงนี้ เอา ทำไมเป็นอย่างนั้นเรา โดนล็อกไปเลยอ่ะแล้วก็โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเนี่ยเราจะไม่ได้เลือกนะครับผม เสียดายจัง ว่าจะจบวิกซะหน่อย โอเคจบล้มก็ได้ อ่ะจ่ายตังมานะ น้องสเตล่า เรียบร้อย เล่นจบเร็วๆก็ได้แหละก็คือวับไปวับมาในแถวเดี๋ยวก็ชนะเองนะครับผม ตอนนี้นะครับผมเราก็มาอยู่ในสนามจริงกันนะครับผมแต่น่าจะเจอกับบอท
주사위 던질 순서를 정합니다.
เนาะสังเกตง่ายๆบอทไม่บอทอ่ะ
두 번째 차례 네요.
ถ้าเป็นบอทอ่ะจะไม่มีกรอบ ใครๆเขาก็ใส่กรอบกันใช่ไหม เนี่ยลูกเต๋าก็ประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นแล้วยังแพ้บอทอีกก็ควรพิจารณาได้แล้วนะครับผมว่าตัวใหม่น่ะควรหาหรือไม่ โอเคถอย10ไปตรงนู้นเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่าเรามีความสามารถในการ ก่อสร้างแลนด์มาร์คไว้ขนาดนั้นทำไมเราไม่เอาอะไรที่มันเป็น dimension มาเล่น น่าจะสนุกกว่านะ ถอยหลังนะครับผมบล็อกน้ำก็ยังขึ้นเหมือนเดิม โบะ เรียบร้อย ไหนบอกว่ามีความสามารถในการกันเมืองผุดไง ก็มันก็ไม่ได้กันตลอดหรือเปล่าแล้วก็อย่าไปรีบได้ไหมเล่า โอเคทำการป้ายสีเมืองนี้ซะ เพราะว่าเราจะ วิกให้ไวที่สุดนะครับผม ปิ้ว โอเค12อ้าวลืมไปเลยนะครับผมว่าเราไม่ได้เลือก
를 설치할 지역을 선택하세요.
อ่ะวางตรงนี้ จบเทิร์น เอ๊ะแต่บล็อกสุดท้ายที่เราไปอ่ะมันก็ยังเป็นน้ำใช่ไหมแสดงว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้ความสามารถในการวาร์ป ยังไงยังไงบล็อกสุดท้ายเราก็ต้องได้ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม ลุงถามใครเนี่ย อ่ะไป วาร์ปไปมุมหน่อย ตรงนู้น อ๋อเที่ยวรอบโลกเหรอเที่ยวทำไมอ่ะ มันก็เรื่องของเขา เขาจะเที่ยวรอบโลกก็เรื่องของเขาถามทำไม วาร์ปมาตรงนี้นะครับผมเรียบร้อยกดซื้อไปแล้วก็ทำการถอย12นะครับผมแล้วก็ทำการวาร์ปอีกอ๋อไม่ได้แล้วนะครับผมไม่ได้แล้วแบบนี้ทำยังไงดีทำยังไงดีไม่ได้อ๋อโอ้ยผลักน้ำเลยนะครับผม ก็เราผลักน้ำได้อะเราก็ผลักสิครับเราจะรออะไรเรา
블랙홀을 설치 할 지역을 선택하세요.
อ่ะ ขังกงเขาอีก โอเค จ่ายเงินมานะ ไม่มียกเว้นค่าผ่านทางใช่ไหมไม่มีนะครับผม เรียบร้อยเดี๋ยวเราขอลองทอย7ถอยหลังดูเราไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเมืองสามหลังอ่ะ จะมีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่า มันเขียนว่าป้ายสีแลนด์มาร์กไง
방어 카드를 사용할까요?
ถ้าเป็นสามหลังก็ไม่ทำอะไรเลยนะครับผมดังนั้นสามารถสร้างสามหลังเพื่อกันน้องได้นะครับผม แบบนี้เป็นต้น
블랙홀을 설치 할 지역을 선택하세요.
เป็นไง ถูกต้องแล้วครับผมน้องจริง น้องจริงฉลาดจังเลย เอ้าเดี๋ยว แล้วฟองสบู่อะ เมื่อกี้เขาไม่ได้ถูกขังในฟองเหรอ
더블 2
อ่ะแปลกแปลก แปลกเนาะ เป็นตัวละครที่แปลกดีนะผมลุงไม่เคยเห็นตัวละครไหนแปลกเท่าตัวละครนี้มาก่อน คิดว่าถ้าเกิดว่าใช้เบิ้ลเราทอยเบิ้ลได้เยอะๆน่าจะสนุก โอ้นี่ไงกันไปสีกันได้จริงด้วย ช็อกอยู่ๆเงินก็หาย โอ้ยเงินหายครับ อยู่ๆเงินผมก็หายครับคุณผู้ชม ทำอะไรไม่ได้เนี่ย อ่าฮะ โอเค รู้สึกเริ่มเลิกลากนะครับผมเลิกลาก12ไป เอาตังก่อน อ่ะฮะ
랜드마크
เมืองผุดตรงนี้จริงด้วย จบ turn อ่ะยังไงก็ตามอ่ะถ้าเกิดว่าเราทอยไปที่ไหนอ่ะเราก็จะได้รับ landmark ที่นั่นถ้าเกิดว่า skill ในการ create บล็อกน้ำของเราติดนะครับผม ไม่ต้องมี warp ก็ได้แต่ warp มันจะทำให้เราอ่ะแม่นยำในการทอยได้ยิ่งขึ้น ซึ่งแม่นยำก็ดีนะครับผม ดีที่ยังแม่นยำ เนี่ยเห็นไหมว่าบล็อกสุดท้ายอ่ะเป็นบล็อกน้ำ
설치할 지역을 선택하세요.
ไหนบอกว่าการเมืองผุดไงวะ อ๋อการละ ทอยเบิ้ล2ไป พ่นน้ำด้วย ไม่ต้อง พ่นน้ำมา
물질로 블랙홀을
แต่ถ้าเกิดว่า warp เก่งขนาดนี้ความสามารถ ในการ ทอยถอยหลังต่อยหรือว่าทอยถอยหลังติด debuff หรือว่าทอยแล้วติด debuff เนี่ยก็จะไม่จำเป็นกับน้องเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเราจะไม่ได้ค่อย ทอยนะ ทอยแบบทอยผ่านตัวศัตรูเนี่ยเราก็จะเลือก warp เป็นส่วนใหญ่ใช่ไหม ทอย8ดิ ได้7พี่ยังตัวเล็กๆกันนะ นั่นมันเด็ก
특수 기능을 선택하세요.
เอ้ยเดี๋ยวทำไมเขาไม่อยู่ในฟองอ่ะ เพราะว่าโดนผลักน้ำเหรอ
블랙홀을 설치할 지역을 선택하세요.
พอมา หรือไม่ตกฟองอัว โอ้รู้สึกแปลกๆ อ่ะได้9อีก
포춘 카드. 공격할 지역을 선택 하세요.
ใช่ ทำไมไม่มีฟอง จริงๆแล้วจะต้องมีไม่ใช่เหรอ โอ้ตานี้ได้รู้อะไรเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับผม ตาต่อไปคงได้เจอกับคนจริงๆแล้วแหละ เนาะ ในตาสุดท้ายนะครับผมเราก็มาเจอกับคนจริงๆจนได้เพราะว่าเราอยู่ใน
순서를 정합
แชมเปี้ยนลีกนะครับผมมาเจอกับคีมุนด้วย แล้วเราก็ได้ทอยคนที่2ด้วย ดูดี ยังไง ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะชนะหรือว่าจะแพ้นะครับผมแต่ที่แน่ๆก็คือไม่มีการ debuff เนาะ น่าจะโดนแบบตุบตับตุบตับนะครับผม เฮ้ยแต่น้องไม่ทำอะไรเลยอะ แปลกๆลุงคิดว่าคีมุนคนนี้แปลกๆโอเคทอย12ไป ทอย12ได้12นะครับผมบล็อกน้ำเกรดแบบสุด โอ้ว้าว my gosh my goodness ทอย10ไป ได้7ที่ตัวเล็กๆอะนะ นั่นมันเด็กเล่นอีกแล้วเหรอ โอเคแล้วทอยเต่าต่อด้วยอ่ะทอยยังไงอ่ะ แล้วจะผมให้ผมไปไหนอ่ะให้ผมไปที่ไหนอ่ะ ไม่สร้างแลนด์มาร์กอะไรให้ผมเลย งั้นเดี๋ยวก็อ้าวเดี๋ยวดี ยังไม่ได้ทำอะไรเลย12เหรอตรงไหนคือ12วะตรงนี้เหรอ เอ้ยไม่น่าใช่อ่ะทอย10ก็ได้ขังเขาไว้ในกรงเอ้าขังไม่ได้อีกมีโล่ โบะ โอเค แล้วก็ ขอทำการ จบเทิร์น เขาวาร์ปแล้วก่อสร้างแถวนี้ไม่ได้เลยนะ เป็นความคิดที่ดี เขาจะ10เขาก็ดวงซวยประมาณนึงอะเนาะ <laughs> ดูจากทรงแล้วอะ อ่ะทอย12ถอยหลังก็ได้ครับ โอเค แต่ผมจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับผมเพราะว่าผมจะทำอย่างนี้ครับ แล้วก็จะผลักน้ำนะครับผมให้เขาตุยเร็วๆเหมาะกับด่านนี้มากเลยนะจริงๆน้องคนนี้ สร้างด้วยสร้างดอดอ บมบม เนี่ยเอ้ยตอนเฮ้ยแปลกอ่ะเมื่อทำไมตาเมื่อกี้ถึงผลักน้ำแล้วไม่ติดกรงอ่ะเอ้ยไม่ติดฟองอ่ะแต่รอบนี้ติดอ่ะ ไม่คิดว่ามันแปลกไปหน่อยหรอ คิดว่ามันแปลกมากเลยนะไม่เคยเห็นอะไรแปลกขนาดนี้มาก่อนเลย แปลก แปลกแปลก แปลกแปลก ถอย7ถอย9ก็ได้เมืองแพงดีชอบ แต่ไม่เป็นไรเรามีวาร์ปนะครับผมดังนั้นเราจะทอยมาตรงนี้แทนนะครับผมแล้วก็ ผลักน้ำเนาะเพื่อความชัวร์นะครับผมว่าเขาจะตกเมืองเราจริงๆ แต่ที่คิดไว้ในหัวเมื่อกี้ก็คือทำเมืองแพงๆเป็นเมืองคู่แต่ไม่ทำนะครับผม อีกแล้วเหรอ 11 ไป มัน อ๋อ อันนี้ไม่มีจำนวนจำกัดการวาร์ปนี่ทำอะไรก็ได้ เท่าไหร่ก็ได้ แล้วทำไมถึงมีล่ะ
랜드마크
โอเค วาร์ปลงตรงนู้น ตกไป ล้มไหม ทำไมรู้สึกว่าเล่นง่าย เพราะว่าความสามารถเขาไม่ค่อยติด ก็เลยดูเล่นง่าย แต่ถ้าความสามารถของคีมุนติด ลุงอาจจะเล่นไม่ได้อย่างนี้ก็ได้ แต่เห็นว่านะครับผม คีมุนน่ะวาร์ปไปลงที่ไหนไม่ได้เลยนะ เพราะว่ามีแต่พื้นที่บล็อกน้ำของเรานะครับผม ถ้าเกิดลงไปนะก็จะโดนทำลายลูกเต๋าเปล่าๆ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับน้องตัวละครทดลองประจำเดือนมิถุนายนเนาะ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบน้องนะครับผมเราก็ต้องสะสมเพชรตั้งแต่วันนี้นะครับผมเพื่อเอาไปปิดน้องเนาะ ถ้าเกิดว่ามีคนถามนะครับผมว่าจำนวนเพชรเท่าไหร่ถึงจะการันตีปิดเนาะลุงก็ตั้งให้ไว้ที่ 20,000 นะครับผมตัวละครนะ ส่วนชุดของน้องนะครับผมถามว่าสำคัญไหม ความสามารถในการขังกรงนะครับผมค่อนข้างสำคัญมากนะครับผมแต่ความสามารถขังกรงอยู่ใน costume เนาะ ถ้าเกิดว่าจะหา costume อีกก็บวกไปอีก 20,000 นะครับผม 40,000 การันตีประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าดวงซวยหน่อยก็อัพไปเลยนะครับผม 50,000 เนาะสำหรับน้องตัวนี้นะครับผม แต่ถ้าใครดวงดีหน่อยก็อาจจะปิดตัวละครฟรีจากของดองก็เป็นได้ ส่วนชุดก็หาเอาเด้อ ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าการหาชุดนั้นจะหาในแพ็ค costume หรือว่า เอาวัตถุดิบของน้องนี่แหละหา ก็ อธิษฐานเอาเด้อ ไปแล้วเด้อ จุ๊บๆเด้อ อ๋อ ถ้าเกิดว่าใครมีเซตที่ดีกว่าเซตนี้นะครับผมก็สามารถเอามาแนะนำกันได้ใต้คลิปเลยนะครับผม อันนี้ลุงคิดไม่ออกเนาะ ก็ใช้เท่าที่มีไปก่อน ประมาณนี้นะครับผม ไปจริงๆละ จุ๊บๆ